วินาทีบิ๊กป้อมเดินพลัดตกบันไดวัดโพธิ์นะครับขณะเข้าร่วมพิธีนะครับถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะครับโดยเวลา 19:30 น.นะครับก็ขณะที่เสร็จพิธีแล้วนะครับได้เดินลงนะครับจากบันไดนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่นะครับช่วยประคองเดินลงด้านล่างนะครับแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับบิ๊กป้อมนะครับพลัดตกบันไดนะครับทำให้ช่วงลำตัวนะครับโดนกระแทกนะครับเข้ากับบันไดเต็มๆนะครับทำให้ทุกคนนะครับเกิดความตกใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วเข้าไปดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ และเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งว่านะครับสำหรับพลเอกประวิตรนะครับที่ตกบันไดนะครับพลัดตกบันไดที่วัดโพธิ์นะครับตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ท่านหายไวๆนะครับท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลองยืนดูนะคะ